พยักงานสวัสดีครับผมจะมารีวิวลูกแก้วนะนี่ผมมีเป็นลังเลยนี่ถ่ายถ่ายดูดิถือตะกล้อง นี่ น้อยครับอย่าอย่าจับอย่าจับตะกล้อง นี่ฮะตะกล้องผมเป็นตะกล้องผมที่ชื่อชื่อว่าจิ๋วคนดังนะ นี่ผมจะดีดให้ดู
ใช่ไม่พูดจากเราสามคนนะฮะ
นี่นี่นี่หงายลงหงายลง เป็นไงผมโดนด้วยเอาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อยากให้ผมทำคลิปลูกแก้วอีกฮะ คอมเมนต์เลยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ
มันทำ เยอะง่าย ง่ายครับ แต่เมื่อเช้าผมเล่นเล่นกับเด็กหน้าปากซอยอะแม่งกินแม่งกินผมไปเลยอย่าอย่าเจอเด็กหน้าปากซอยนะเล่นแม่งเลย โยนมาทำไมตากล้อง
ใครเป็นตากล้องมึง
ฮะคนดัง
ใครเป็น
นี่ผมจะมาแนะนำผมจะมาแนะนำให้ ทำไมมันมืดจังวะ
โอ๊ยตอนกลางนี่มันตอนกลางคืนเว้ยไอ้นัทมันก็มืด
อ้าวแค่นี้แหละตากล้องปิดเลย
บ๊ายบายทุกคน